สวัสดีครับทุกท่าน ก็ชีวิต คนในสวนนะครับผม นอกเหนือจากที่เราลงไปทำในสวนแล้วนะครับผมเราก็ยังมีสัตว์ยังมีพวกไก่ที่ไข่ให้เรากินทุกวันเนี่ยครับถึงเวลาเราก็ต้องให้อาหารเขาครับ วันนี้ก็ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะ เอาอาหารนะครับผมมาให้น้องไก่ครับผมอาหารนี่ก็เราจะรวมข้าวสารข้าวเปลือกแล้วก็หัวอาหารกับข้าวสวยนะครับผมเนี่ยครับ มาขยำรวมๆกันครับผม นะครับ ประมาณเนี้ยรวมๆกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเอาให้น้องไก่กินกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พอดีข้าวเพิ่งตักมาครับมันก็ยังอุ่นๆอยู่ยังร้อนอยู่ครับผม โอเคตอนนี้ก็น้องไก่มารอกันเพียบแล้วครับผม ก็ ประมาณตอนเย็นๆแบบเนี้ยก็จะมาให้อาหารน้องไก่ทุกวันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับผมทุกท่าน ตอนนี้เราก็ผสม กันได้ที่แล้วนะครับผมแล้วก็ ไม่ร้อนละข้าวครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาให้น้องไก่เขานะครับตอนนี้น้องไก่ก็ มาคอยกันเยอะแยะเลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับตอนนี้น้องไก่เขาก็มาคอยกันเยอะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาอาหารให้เขานะครับผมมาดูครับ มา ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีหน้าบ้านอีกส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูโซนตรงหน้าบ้านกันครับผม นี่ครับก็จะมี ลูกไก่ที่เรา อนุบาลเล็กๆไว้ด้วยที่เราเพิ่งปล่อยมาครับผม ประมาณนี้ครับผม แต่จะมีแม่ไก่อยู่ประมาณ อ่าห้าตัวนะครับผมลูกก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมที่เขาอยู่แถวๆบ้านก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งครับที่เขายังออกไปหากินอ่าข้างนอกอยู่แล้วก็อ่าไม่ได้กลับมาครับผม ส่วนใหญ่อ่าจะเน้น ตัวเมียนะครับอ่าตัวผู้บางทีเราก็มีอ่าขายให้คนอื่นเขาบ้างครับผมเราจะเหลือตัวเมียไว้เยอะๆครับเพื่อสำหรับที่เรา จะกินไข่ครับผม นู่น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 มีทะเลาะกันด้วยนู่นครับทะเลาะกันครับผม เห็นไหมครับนู่นนู่นตีกัน เดี๋ยวเราจะไปให้ แม่ไก่หน้าบ้านอีกตัวนึงนะครับผม เดินไปดูครับ เดี๋ยวเราจะกองไว้ตรงนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเราจะไป เอาไปไว้ข้างหลังครับ อ่าก็ยังมีส่วนตรงนี้ด้วยครับผมที่อ่าเขาไม่กล้าเข้าไปกินกับอ่าตัวอื่นครับผมเพราะว่ากลัวตัวอื่นเขาจะตีเขาก็ เอาไว้ เอาไว้ให้เขา ส่วนใหญ่ที่อยู่ข้างนอกนี่ก็จะเป็นตัวผู้ครับผมจะแอบอยู่อีกหลายตัวครับอยู่ใน ตามแถวต้น ว่านชักมดลูกนี่แหละครับผมเพราะตัวผู้เขาจะไม่กล้าเข้าไปกินในในฝูงครับในฝูงเนี่ยมันจะมีจ่าฝูงอยู่ตัวหนึ่งครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณโซน หลังบ้านผมเองครับผม ประมาณนี้ครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นตรงที่ให้ข้าวน้องไก่นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปรอบๆครับให้ดูบรรยากาศ หลังบ้านครับผม เราก็จะปลูกหลายอย่างครับหลังบ้าน นี่ข้างหน้าก็จะเป็นต้นกระทกลกครับ หรือต้นเสาวรสนั่นเองครับผมข้างหลังนี่ก็จะเป็นต้นเหลียงครับผมต้นเหลียง แล้วก็ต้นสตอพวกนี้แหละครับผม นี่ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นยอดเหลียงครับผมเพิ่งออกเพิ่งแตกอะยอดเหลียงแบบนี้นี่จะกินอร่อยมากครับผม มีแย่งอาหารกันด้วยครับผมก็จะตีกันอยู่เรื่อยครับผมครับ แล้วก็จะมีตัวแยก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวข้างหน้าเนี่ยครับอันนั้นก็จะเป็นจ่าฝูงครับผม ตัวที่รองก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวรองจ่าฝูงตัวนี้ครับผม และอีกตัวนึงก็คือตัวนี้ครับเนี่ยครับก็จะมีอยู่สามตัวที่คุมฝูงนี้อยู่ครับ ฝูงไก่ครับผม มีทั้งไก่บ้านครับผมไก่แจ้แล้วก็ไก่ป่าหรืออ่าเรียกว่าไก่เถื่อนนั่นเองครับผม ทุกๆวันเราก็จะมีไข่กิน วันวันหนึ่งก็เป็นเป็นสิบฟองทุกวันครับผม ประมาณนี้ครับ